ครับเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงลิเกฮูลูครับจากชุมชนทุ่งทรัพย์ครับ
เราเยาวชนรุ่งทรัพย์ต่อ ต้านยาเสพติด ร่างกายจะทรุดโทรมอันตรายถึงชีวิต ร่วมมือทุกทุกคน ห่างเหินอย่าใกล้ชิดในหมู่บ้านในตำบล เข้มแข็งต้านยาเสพติด เราเยาวชนรุ่งทรัพย์ต่อต้านยาเสพติด ร่างกายจะทรุดโทรมอันตรายถึงชีวิต ร่วมมือทุกทุกคนห่างเหินอย่าใกล้ชิด ในหมู่บ้านในตำบลเข้มแข็งต้านยาเสพติด เราเยาวชน โอ้ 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 เอ เสพติดสิ่งไม่ดี สังคมไม่ยอมรับ ทำดีเราได้ดี ดุนยา อาคิรา ทำตามของนบีเราจะอยู่ สลามา ก่อนจะหมดชีวิตมีเวลา จะเข้ามา เราเยาวชนรู้จักต่อต้านยาเสพติด ร่างกายจะทรุดโทรมอันตรายถึงชีวิต ร่วมมือทุกทุกคน ห่างเหินอย่าใกล้ชิด ในหมู่บ้านในตำบลเข้มแข็งต้านยาเสพติดเราเยาวชน โอ้ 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 เอ เสพติดสิ่งไม่ดี สังคมไม่ยอมรับ ทำดีเราได้ดี ดุนยา อาคิรา ทำตามของนบี เราจะอยู่สลามา ก่อนจะหมดชีวิตมีเวลา จะเข้ามา เราเยาวชนรู้จักต่อต้านยาเสพติด ร่างกายจะทรุดโทรมอันตรายถึงชีวิต ร่วมมือทุกทุกคนห่างเหินอย่าใกล้ชิด ในหมู่บ้านในตำบลเข้มแข็งต้านยาเสพติด เราเยาวชน
ส วัสดีท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ อัสสลามุอะลัยกุม คนในเมืองหรือชนบท พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ที่มาแลลิเกฮูลู คนในเมืองหรือชนบท ลิเกฮูลูก็ว่าพันมือ ที่มาแล ลิเกฮูลู วัฒนธรรมสมัยโบราณ ลิเกฮูลูเขาว่าพันมือ มีบันเทิงและสำราญ สวัสดีท่านนายก เทศบาลเมืองสะเดา กับชาวบ้านเขามาพบ จริงแน่นอนไม่ต้องเดา เทศบาลเมืองสะเดา เมืองน่ารักที่น่าอยู่ ดูก็ออกไม่ต้องเดา บริหารนายกโกติว สวัสดีท่านประธาน ชาวชุมชนลุงศักดิ์ ไม่มีอะไรที่ไม่ผ่าน โอ้ จุยสุดที่รัก ชาวชุมชนลุงศักดิ์ สามัคคีกันทุกคน โอ้จุยสุดที่รัก มาช่วยจริงๆในชุมชน สามัคคีกันทุกคน บ้านเมืองมีความสุข เข้มแข็งในชุมชน ปลอดภัยไม่มีทุกข์ สวัสดีท่านผู้ว่ อัสสลามุอะลัยกุม ขอโชคดีในชุมชน สบายดีกันทุกคน รุ่งเรืองงานครูเบา งานดีๆยาวไปเลย มีทั้งปุ๋ยและน้ำดื่ม แอคทีมวันทูโอ Terima kasih.
Dengarlah hai sobat, saat kau maksiat, dan kau bayangkan ajal mendekat. Apa akan kau buat? Kau takkan selamat, pasti dirimu habis sang mama. Bukan kesalahan sebelum celaka, ayo sama-sama kita taubat. Dunia sesaat, awas kau tersesat, ingatlah masih ada akhirat. Astagfirullahalazim. Ingat mati, ingat sakit, ingat dosa akan sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat, ingat tobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullahalazim. Cepat ucap astagfirullahalazim. Terima kasih.
Rasulullah dalam mengenangmu, kami susuri lembah sirahmu, paling tertib perjuanganmu membawa cahaya kebenaran. Engkau taburkan pengorbananmu untuk umatmu yang tercinta, Yang terpaksa temu derita, tetapnya hatimu menempuh yang. Tak terjangkau tinggi pun hatimu, tidak tergambar indahnya alammu, tidak terbalas segala jasamu. Sesungguh yang kau Rasul mulia, tak bakal hatimu menempuh dugaan, menghayal arti kesabaran, menjulang panji kemenangan, terukir namamu di dalam Al-Quran. Rasulullah kami umatmu, walau tak pernah melihat wajahmu, kami cuba mengingatimu dan kami cuba mengenang sunnahmu. Kami sambung perjuanganmu, walau kami disakiti dihina, tapi kami tak pernah kecewa. Allah dan Rasul sebagai pembela. Tak terjangkau tinggi pun hatimu, tidak tergambar indahnya alammu, tidak terbalas segala jasamu. Sesungguh yang kau Rasul mulia, tak bakal hatimu menempuh dugaan, menghayal arti kesabaran, menjulang panji kemenangan, terukir namamu di dalam Al-Quran. Rasulullah dalam mengenangmu, kami susuri lembaran sirahmu, pahit getir perjuanganmu membawa cahaya kebenaran. Terima kasih.
อ่า เป็นไงกันบ้างครับ พักหายเหนื่อยสักนิดนะครับนักดนตรีรู้สึกว่าเชื่อกันครับ มาหัวทีกินซะอิ่มเลยนะอ่ะฟังเพลงมาเลไปแล้วมาลายูไปแล้วทีนี้เรามาฟังเพลงไทยกันบ้างอ่ะเพลงอะไรเดี๋ยวให้ลุ้นกันเดี๋ยวครับ อ่ะเป็นลิเก ย้อนยุคนะครับ จากยะลาสืบมาพ่อ มุ่งทำงานเพื่อรับจ้างขอมาเสียงดวง มาแอบเพื่อนฉันก็มาอยู่จนร่ำรวย ได้มีแฟนสวยที่ห้างเติมหมอ ก่อนเลิกงานเสียงดวงเหมือนกันเพื่อจะดี เลยเอ็มดีด้วยใจเราเอง หวังไว้สักวัน หาเงินไว้ซื้อรถเก๋ง ทำจีบสาวๆทั่วกทม อ้าวพร้อมๆกันครับ โอ โอเอ็มบี โอ เลิกแล้วเอ็มบีอะสู้ อ้าวปรบมือเข้าจังหวะได้นะครับใครอยากไปร่วมสนุกปรบมือเป็นจังหวะก็ได้ครับ อ้าวเรามาร่วมสนุกกันนะครับปรบมือเป็นจังหวะเลยนะครับ นักดนตรีจะได้สนุกไปด้วย จากยะลาสืบมาพ่อ มุ่งทำงานเพื่อรับจ้างขอมาเสียงดวง มาแอบเพื่อนฉันก็มาอยู่จนร่ำรวย ได้มีแฟนสวยที่ห้างเติมหม้อ ก่อนเลยงานเสียงดวงเหมือนบ้านเพื่อจะดี เลิกเอ็มดีด้วยใจเราเอง หวังไว้สักวัน หาเงินไว้ซื้อรถเก๋ง ทำจีบสาวๆทั่วกทม โอ้ โอเอ็มบี โอ้ เลิกแล้วเอ็มบี Terima kasih ครับก็พวกเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือที่ดังอีกกระทึกครึกโครมครับ อ่านะครับและก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่นั่งชมการแสดงของพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบการแสดงนะครับขอได้รับความขอบคุณจาก เทศบาลเมืองสะเดานะครับแล้วก็ชาวชุมชนทุ่งทรัพย์ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับเสียงปรบมือดังๆนะครับลิเกจบแล้วครับ จบจริงๆแล้วครับเป็นการส่งท้ายครับเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับสำหรับชุมชนทุ่งทรัพย์ครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรองวรัตน์ปริสุทธิกุลนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองสะเดานะครับ